น้องๆคนสวยหลวงพ่อบอกว่าหลงแล้วด้วย
มีพระมหาไทย ได้ถูกข้าศึก ตีแตกแล้วพระพุทธเจ้าข้า
เป็นเยี่ยงที่กูคิดไว้ไม่มีผิด พวกมึงฟังคำกู ศึกครานี้หนักหนาสาหัสยิ่งนัก ไม่ต้องสู้เพื่อตัวกู แต่กูจะขอให้พวกมึง สู้เพื่อผืนแผ่นดินเกิด และคนที่พวกมึงรัก สืบจากนี้ไป ลูกหลานของพวกมึง จักได้มีผืนแผ่นดินได้อาศัย มิต้องตกเป็นข้าของผู้ใด ไป กำดาบในมือของพวกมึงให้มั่น กูจะขอสู้ตายถวายชีวิต จักสำแดงให้พวกมันเห็นว่า ขุนทหารแห่งกรุงศรีอยุธยา ไม่เคยกลัวผู้ใด ไป ไปกับกู
เอรู้สึกว่าแม่ๆจะห่วงทหารไทยซะละ
ด้วย
ดูแม่ๆคือกักผูกเขาต้อง เขากะหัก ผูกเขาตองเขากะส่งผูกเขาตองไปนำหน้าเลย
เมื่อเข้าโอบล้อมกรุงศรีอยุธยาพร้อมกัน ทั้งสอง
เออมึงยังตีกันเองเลยนะภาษาอะไรกับคนอื่น พูดให้กูเข้าใจ
นะครับพื้นสีขาวลื่นนะครับระวังนะครับน้องต่อบอกน้องๆด้วยพื้น สีขาวลื่นนะครับ
ว่าไอ้นี่หน้าเหมือนโจรโดยกำเนิดว่ะ
หรือตรงกับวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2310 พม่าได้จุด
เอาแล้วที่
ให้ทหารและไพร่พล บุกเข้าพระนคร จากทุกทิศทาง พวกมึง
พื้นขาวลื่นนะลูก
ให้ได้นานที่สุด
พื้นขาวลื่นนะลูก
อย่าให้พวกมัน ลุกคืบเข้าพระนครได้โดยง่าย
ระวังระวังพื้นสีขาวนะกลัวนักแสดงลื่นนะครับ
น้อมถวายแด่องค์สมเด็จพระนเรศวร น้อมถวายแด่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินน้อมถวายแด่อดีตดวงทิพวิญญาณบูรพกษัตริย์
คุณพระ
ธิราชเจ้าทุกพระองค์
คุณพระขอรับ กำลังของพวกมันมากมายเหลือคณานับ จะทำเยี่ยงไรกันดีขอรับ พวกมึงจะกลัวไปใหญ่ จงจดจำวันนี้เอาไว้ เพราะมันจะเป็นของพวกมึงไปตลอดกาล พวกเรา สู้ตาย
จะกล่าวถึงธานี อโยธยา ดุจเมืองฟ้าแดนทองผ่องสุข สี วัดว่างเรืองรองของธาตรี กรุงเทพวาราวดีสี โยธยาณเว้นแควนแดนถิ่นนี้ใครต่างรู้ ข้าศึกครูสู้ช่วงชิงวิ่งบุก หา แม้นวันนี้พลีชีวิตสู้ยิตาง ขอวันนาเทวาคุณชะตา
เฮ้ยใครเอาปืนให้ทีกูจะยิงไอ้สามตัวเนี่ย แม่ถามพม่ามองหน้าทำไม
กรุงศรีเคยคุกคีด้วยเสียงเลือด
เยอะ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 
แผ่นดินเคยลุกเดือดเลือดนองไหล แต่ไทยต้องคงนามความเป็นไทย มิมีใคร วิญญาณกูจะสู้เอง
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เล่นจริงเจ็บจริง